เปิดตัว Toyota Aqua หน้าใหม่ใช้ไลกว่าเดิม Toyota เดินหน้าปรับโฉมรถยนต์ในสังกัด ให้ได้ดีไซน์ Hammerhead หรือหน้าฉลาม อันเป็นเอกลักษณ์อย่างต่อเนื่อง และล่าสุดก็ถึงคิวของ Toyota Aqua แฮชแบ็กไฮบริดไซส์เล็ก ที่ได้รับการปรับโฉม Minor Change อย่างเป็นทางการแล้วในประเทศญี่ปุ่น สำหรับ Toyota Aqua คือรถยนต์แฮชแบ็กขนาดซับคอมแพคที่สร้างขึ้นบนแพลตฟอร์มเดียวกับ Yaris และเป็นที่รู้จักในฐานะผู้สืบทอดของ Prius C ในตลาดโลก โดยเจเนเรชันปัจจุบันเปิดตัวในปี สองพันยี่สิบเอ็ด จะทำตลาดเฉพาะในประเทศญี่ปุ่นเท่านั้น ดีไซน์ใหม่ถอดด้ามจากรุ่นพี่ ไฮไลท์สำคัญของการเปิดตัวครั้งนี้คือการปรับโฉมด้านหน้าใหม่ทั้งหมด จากเดิมที่ดูน่ารักเรียบง่าย กลายเป็นความเฉียบคมดุดันสไตล์ Hammerhead ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก Toyota Prius รุ่นพี่อย่างชัดเจน ชุดไฟหน้าดีไซน์ใหม่พร้อมแถบไฟ แอล อี ดี ที่ลากยาวเต็มความกว้างของตัวรถ กันชนหน้าใหม่มาพร้อมกระจังหน้าที่เพรียวบางลง และช่องรับลมด้านล่างที่มีขนาดเล็กลงอย่างเห็นได้ชัด ด้านท้ายมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยด้วยการเพิ่มแถบตกแต่งสีดำบริเวณฝาท้าย พร้อมย้ายตำแหน่งโลโก้ Toyota ให้เล็กลง ห้องโดยสารได้รับการยกระดับความทันสมัยและฟังก์ชันการใช้งานให้สมกับเป็นรถยนต์ปี สองพันยี่สิบห้า หน้าจอมาตรวัดผู้ขับขี่แบบดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้ว กลายเป็นอุปกรณ์มาตรฐานในทุกรุ่นย่อย หน้าจอกลางระบบสัมผัสมีให้เลือก สอง ขนาดคือ แปด นิ้วและ สิบจุดห้า นิ้ว ระบบเบรกมือไฟฟ้า Electronic Parking Brake พร้อม Auto Hold ถูกเพิ่มเข้ามาเป็นครั้งแรก เพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่ในเมือง อัปเกรดระบบความปลอดภัยเป็นเวอร์ชันล่าสุด Toyota Safety Sense สามจุดศูนย์ ขุมพลังไฮบริดเดิมเพิ่มเติมความนุ่มนวลระดับเรือธง Toyota Aqua ใหม่ยังคงใช้ขุมพลังไฮบริดขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตร ที่ได้รับการยอมรับในเรื่องความประหยัด จับคู่กับมอเตอร์ไฟฟ้าและแบตเตอรี่แบบไบโพล่านิกเกิลเมทัล มีให้เลือกทั้งระบบขับเคลื่อนล้อหน้า และขับเคลื่อนสี่ล้อ แต่ความพิเศษที่เพิ่มเข้ามาคือฟังก์ชัน Smooth Stop Control ซึ่งเป็นเทคโนโลยีจาก เอส ยู วี ระดับเรือธงอย่าง Toyota Century ช่วยในการเบรกเพื่อหยุดรถ มีความนุ่มนวลและลดอาการหัวทิ่ม เพิ่มสุนทรียภาพในการขับขี่ให้สูงขึ้นไปอีกขั้น Toyota Aqua สองพันยี่สิบห้า ใหม่เปิดให้สั่งจองแล้วในประเทศญี่ปุ่น โดยมีราคาจำหน่ายเริ่มต้นที่ประมาณ หกแสนหนึ่งหมื่น บาท ไปจนถึงประมาณ เจ็ดแสนสี่หมื่น บาท ยังไม่รวมภาษีนำเข้าของประเทศไทย อย่าลืมกดติดตามช่องเพื่อรอรับข้อมูลอัปเดตข่าวสารใหม่ๆ